สวัสดีค่ะ มาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เรามีเมนูอาหารจานด่วนมาฝากกัน วันนี้เราจะมาทำผัดซีอิ๊วสูตรหมูนุ่มกันนะคะ แต่ก่อนเพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆมีคอมเมนต์หรือคำแนะนำอะไรอยากให้เราทำอาหารอะไรสามารถส่งมาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มีซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส กระเทียมสับ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำแบบหวาน น้ำตาลทราย เกลือป่น พริกไทยขาว ไข่ไก่สองฟอง อันนี้เป็นหมูนุ่มนะคะที่เราหมักไว้เพื่อนๆสามารถดูสูตรและวิธีการทำได้ที่สัญลักษณ์ตัว ไอ มุมบนด้านขวาค่ะ เส้นใหญ่หนึ่งจาน ผักคะน้าค่ะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็อย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการลวกคะน้ากันก่อนนะคะ ใส่น้ำลงไปค่ะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือดจัดนะคะ แล้วค่อยเอาคะน้าลงไปใส่ เดี๋ยวเราใส่เกลือป่นลงไปนิดนึงนะคะ ตอนลวกคะน้า น้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ คะน้าของเราจะได้คงความเขียวกรอบนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดจัดแล้วค่ะ คะน้าค่ะ ตอนที่เราซื้อมานะคะ ตรงก้านเนี่ยถ้าแข็งไปนะคะ เราก็จะทำการปอกนะคะ ลอกออก ลอกเอาที่แข็งๆออกนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเอาลงไปลวกเลยค่ะ ลวกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาแช่ลงในน้ำเย็นเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวพักไว้ก่อน ผักเราจะได้กรอบ เอาไปแช่ในน้ำเย็นเลยค่ะ นี่ค่ะ ผักคะน้าจะได้มีสีเขียวแล้วก็กรอบค่ะ เอาพักไว้ก่อนเลยค่ะ เรามาเริ่มผัดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ กระทะร้อนแล้วนะคะ กระเทียมสับค่ะ ใส่ลงไปเลย ผัดให้กระเทียมหอมก่อนนะคะ กระเทียมเราเริ่มหอมแล้วมีสีเหลืองแล้วค่ะ หมูนุ่มค่ะ เราผัดให้หมูสุกก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะผัดให้หมูสุกก่อนนะคะ หมูสุกแล้วนะคะ เราพักหมูไว้ข้างๆก่อน ไข่ไก่ค่ะ คนให้ไข่แตกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวรอให้ไข่เซ็ตตัวก่อน ไข่เริ่มเซ็ตตัวแล้วเอาหมูค่ะ ลงมาผัดรวมกันเลยค่ะ ไข่ก็จะได้เคลือบหมูพักไข่กับหมูไว้ข้างกระทะเลยค่ะ เส้นใหญ่ค่ะ เส้นใหญ่วันนี้เราเตรียมไว้สำหรับทำทานสองท่านนะคะ เส้นใหญ่ตอนเราซื้อมาเนี่ยนะคะ เราก็ดึงออกให้เรียบร้อยนะคะ เพราะเส้นมันจะติดกันค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราจะเริ่มเร่งไฟแล้วนะคะ ผัดซีอิ๊วนะคะ ต้องผัดไฟแรงนิดนึงนะคะ ให้มันมีกลิ่นหอมๆ กลิ่น เดี๋ยวเราผัดเส้นใหญ่ก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำแบบหวาน เราใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนชาก่อนนะคะ ถ้าใครชอบสีเข้มมากกว่านี้ก็ใส่มากกว่านี้ได้นะคะ เสร็จแล้วก็ผัดทุกอย่างรวมกันเลยค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ ใส่สองช้อนเลยค่ะ ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อน ซอสปรุงรส ซอสปรุงรสเราใส่สองช้อนค่ะ น้ำตาลทราย เราใส่ครึ่งช้อนนะคะ เพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้ตามที่เราชอบเลยนะคะ ผัดซีอิ๊วมันก็จะต้องมีรสชาติออกหวานนิดนึงนะคะ ก็ปรุงรสชาติตามที่เราชอบเลยค่ะ เราจะผัดไฟแรงนิดนึงนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ คะน้าที่เราลวกไว้นะคะ เราเอาน้ำออกให้หมดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ สีสันหน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ คะน้าเราสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะผัดไม่นาน เรียบร้อยแล้วค่ะ เราปิดแก๊สเลยค่ะ โรยหน้าด้วยพริกไทยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดซีอิ๊วสูตรหมูนุ่มก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกันก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ